สวัสดีค่ะ สวัสดี FC วันพฤหัสบดี วันสีส้มนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเปิดประตูลานองค์ปู่นะคะ แน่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 จะชนไหมจะชนไหมโอ้โห ชนค่ะ ขาตั้งกล้อง <laughs> นะคะ ไป เราเปิดประตู นี่นะคะ ดูคลิปอย่างน้อยประมาณสัก5 นาที6 นาทีนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ฝากสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ในช่องแอนแฟมิลี่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปจุดที่สอง ไปเดี๋ยวเราไปจุดที่สองกันทุกคน อ่ะคู่หูเรายังไม่มานะ เราก็ทำหน้าที่แทนคู่หูไปก่อนนะจ๊ะ เป็นไง จำปา ร้องแล้วร้องแล้ว หิวยัง หิวยัง เดี๋ยวรอก่อนนะ ไปเปิดประตูก่อนนะ เดี๋ยวมานะ กี้จำปาก็นั่งรอก่อน บอกว่าเดี๋ยวเปิดประตูเสร็จก่อน เดี๋ยวจะเอาอาหารให้นะ เขาบอก มาก็รู้เรื่อง เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา เปิดประตูเสร็จก่อน ร้องแล้วร้องแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเราเปิดประตูที่สาม แล้วนะ นะคะ ว้าว โอ้มาแล้ว อ้าวนะคะ FC ไป ประตูเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวก็จะมากวาดใบไม้ นะ ใบไม้นะคะเดี๋ยวเราจะกวาด มันมีเศษใบไม้นะคะ ทางเข้า สวัสดีทุกคนขออยู่นี่เด้อ ขออยู่นี่นะ จ้าเอ๋ใครเอ่ย <laughs> สวัสดี เปิดประตูแล้วก็กวาดใบไม้ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปอย่าร้อง แป๊บหนึ่ง จำปารอกิน ข้าวแล้ว เดี๋ยวกวาดแป๊บเดียว จำปานี่พูดรู้เรื่องไหมเนี่ย ร้องแล้วร้องหาความสนใจแล้ว หัวแป๊บเดียวแป๊บเดียว กวาดก่อนสิเดี๋ยวเวลาใครมามันก็จะได้สะอาดตา จ้าใจข่อยแล้วนั่นน่ะ เออ นะ เขากวาดตรงนี้แป๊บหนึ่งได้ไหม รออยู่ตรงนั้นแหละเออรู้เรื่องนะรู้เรื่อง เออนั่งรออยู่แถวนั้นแหละเก่งมากเก่งมาก เก่งมากจำปาจำปาเก่งมาก จำปาเขาจะอยู่แถวโดม เขาไม่กลับไปเขาไม่ได้ไปอยู่บ้านประดานะ จำปาเนี่ย เขาจะอยู่แถวโดมเขาเป็นยามเฝ้าโดม เออนั่งรอตรงนั้นแหละถูกแล้ว เดี๋ยวกวาดเสร็จเดี๋ยวไป ใจเย็นใจเย็น โอ้ สะอาดเลยสะอาดเลย เดินมาแล้วเดินมาแล้วเดินมาแล้ว <laughs> เมื่อกี้งอนบอก เมื่อกี้งอนเราเหรอ เดี๋ยวเราไปเปิดประตูทางโน้นก่อนนะ เออไปรอตรงนั้นไม่ต้องเดินตาม เดี๋ยว บอกว่าไม่ต้องเดินตามไง เออ บอกว่าไม่ต้องเดินตาม โอ้ มาไปแล้ว โอ้ ประตูเปิดไม่ได้ มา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  มาเร็วมากินที่เดิมมากินที่เดิม มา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  อ้าวนั่งลงไม่ต้องแอบก็ได้ไม่ต้องมาชิดใกล้หรอก ไม่อยากชิดใกล้ตัวเองดอกอ้าว กินให้หมดนะถ้ากินไม่หมดนี่โดน รู้ไหมพี่พัดก็ส่งมาก็แพงนะถ้ากินไม่หมดอย่ากินทิ้งกินขว้าง รู้ไหม FC น่ะเขาหาเงินกว่าจะได้ซื้ออาหารแมวส่งมาให้อ่ะรู้ไหมพี่พัดเขาก็เหนื่อยนะถ้ากินทิ้งกินขว้างนี่ไม่ได้นะ เออต้องรู้จักกินให้หมด ต้องรู้จักกินให้หมดนะ แม่เจ้ายิ่งไม่ค่อยสบายด้วย นะ ไม่รู้จะกลับมาวันไหนก็ยังไม่รู้เลย เมื่อคืนก็ทักมา ถามว่าเมื่อไหร่จะมาวังปู่ รอถามลุงป้าก่อน <laughs> นะ กินไปด้วยฟังไปด้วยนั่นแหละแม่ดาเจ้านั่นแหละ แม่ดาเจ้าแต่คู่หูฉัน <laughs> คือไม่อยากไปทำอะไรตอนนี้เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะวิ่งหนี เพราะว่าเขาได้ยินเสียงกวาดเสียงอะไรปุ๊บเหมือนกับไล่เขาอะเขาจะไม่กินกับข้าวเลยไงเขาจะไม่กินอาหารเลย เมื่อวานเหมือนกันฝนตกมาวิ่งหนีเลย นะ แล้วก็ไม่ยอมเก็บกระป๋องด้วยนะ FC คือจำปาเนี่ยแบบโหแบบ ไม่ได้ว่าเรากินไปกินไปไม่ได้พูดถึงหรอกไม่ต้องมาฟัง <laughs> ที่จริงก็ฟังรู้เรื่อง เขาฟังรู้เรื่องแต่ว่าเขาเป็นแค่สัตว์เนาะนะ เขาฟังรู้เรื่อง เพียงแต่ว่าเขาพูดไม่ได้ เขาพูดไม่ได้แค่นั้นเอง กินให้หมดนะกินให้หมดนะถ้ากินไม่หมดก็จะเทกลับ <laughs> ไม่ต้องตกใจไม่มีใครแย่งดอกกินไปเถอะ กินไปเลย ขอบคุณคุณพัดด้วยนะ คุณพัดขอบคุณคุณพัดหรือยัง ขอบคุณนะครับคุณพัดที่ส่งอาหารมาให้น้องแมวนะคะ เหมือนมานั่งคุยกับแมวอะไรประมาณนั้น <laughs> เอากินไปไม่ต้องระแวง ไม่ได้ไล่หรอกกินไปกินไป เอา แหมพอเรานั่งอยู่ใกล้ๆทำเป็นระแวงนะ ทำเป็นระแวงนึกว่าเราจะแย่ง กินแล้วเด้อ ป้าดาเอ้ยไม่ต้องเป็นห่วงจำปาเด้อป้าดา กินดีอยู่ดีไม่ต้องเป็นห่วงดอกลูกเจ้าน่ะห่วงตัวเองก็พอเด้อ สิ่งดีๆก็เข้าแล้วเดินปัดตูดเฉยเลยนั่นอิ่มแล้วก็ทิ้งไว้ให้เราเก็บ แมวบอกว่า โอ๊ยถ้าคอยเก็บได้คอยก็เก็บแล้วเจ้าไม่ต้องพูดเยอะก่อน <laughs> กินอิ่มแล้วก็ปัดตูดหนีเลย ไปเดี๋ยวเราไปเสียบน้ำพุกันคนนะคะทุกคน ไม่ต้องร้อง ให้กินแล้วเมื่อกี้น่ะให้กินแล้วนะ ต้องร้องนะไม่ต้องร้อง ไม่ต้องร้องดอก เสียบน้ำพุแล้วจ้า นะคะน้ำพุเสียบเรียบร้อยจ้า อ้าวสวัสดีนะเดี๋ยวเราก็จะกวาดให้เป็นสะอาดนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็ไปกวาดตรงมุมนี้ด้วยนะคะ มุมประตูค่ะ นะคะยังไม่ได้พูดคุยกับ FC นะคะเดี๋ยวก่อนนะขอกวาดก่อนนะจ้าขอบคุณมากเลยจ้า อันนี้เรียบร้อยแล้ว สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านมากๆค่ะ ฝากชมคลิปอย่างน้อยสัก 5 นาที 6 นาทีเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดี